โอ้ทุกคน คนหลั่งไหลกันเข้ามายิ่งมืดยิ่งค่ำยิ่งร้ายอ่ะ คนร้ายสุดๆเลย
ยืนอยู่นี่วะ
ไปไป เข้าไปได้เลย ไปเอาเข้าไปแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาเกือบหกโมงละ ปาด พี่น้าเฮ้ยอันนี้นี่นี่อุ้ยมีนกยูงนำมา โอ้
ว้าว
ว้าวใช่ ข้างบนก็เป็นเวทีงาม นี่นี่ใช่ อืม ความงามของเพิ่นเนาะ งามมะลี ปาด มีต้นมะพร้าวพ่อม <laughs> โอ้นั่นน่ะต้นมะพร้าวนะ อันนี้ก่อน โอ้ เป็นสีสันสวยงามเลยอ่ะ งามแห่งนี้นี่ฝั่งฝั่งนี้อาจจะเป็น จังหวัดอีหยังนะฝั่งนี้ นางคานเมือง นครหนึ่งเดียวในไทยอ๋อ แห่นางคานอลังการเมืองคอนหนึ่งเดียวในประเทศไทย โอ้ทุกคน คนข้างหน้าออนจะให้เบิ่ง ความมาสวยงามขนาดใดเคยเห็นแต่ในอันนั้นเนาะที่เพิ่นเอาลงอันนี้มาเห็นตัวจริงโอ้ย งามอลีทุกคนเลย เนี่ยมี ที่จริงนะมีลายกว่านี้เนาะ เนี่ยจะให้เบิ่งเต็มๆก็ได้ ความเพิ่นงามมางามสุดๆเลยอ่ะ นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยฟังเนี่ยทุกคน อืมอันนี้ แบบคือเป็นปีแรกเลยได้ที่อ่อนเนี่ยมาเห็นเนี่ย นี่เลย มีกระบือด้วยเนาะแล้วก็ข้าวหลามเนาะทุกคนนะนะเห็นไหมมันจะเป็นข้าวหลาม ก็ฝั่งนี้ก็เป็นพญานาคเนาะ ทำแบบในงามแล้วอันนี้เป็นหงส์เป็นเป็นหงส์หรือเป็นหยังนี่ละนะ เขาเอิ้นหงส์หรือเป็นหยังนะ
ก็หงนั่นล่ะ
หงส์ได้เนาะเออ น่ะแล้วก็มีอันนั้น อันนั้นคือพระธาตุพนมบ่เลยหยังนะ เดี๋ยวจะเข้าไปเบิ่ง พาทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่ง ในงานว่าเพิ่นมีลายสำใด นี่ โอ้เปียก เปียกจักหน่อยเนาะ โอ้อันนี้เป็นนางนางนางแมว อันนี้เป็นแห่เป็นเป็นนางแมวเนาะ เดี๋ยวขอย่างไปพุ่นเนาะ อันนี้ว่าค่ะว่าผีตาโขนเนี่ยเนาะแม่นว่าเฮ้ย ที่ว่าอันนั้นนะอันนี้เป็นผีตาโขนนะทุกคน อ่อนก็เห็นเดี๋ยวเลยเห็นอยู่ในอันนะ จังหวัดสงขลาอ๋อนี่ไงทุกคนจังหวัดสงขลา มาเดี๋ยวอ่านไว้เบิง นี่เป็นไฮไลท์เลยทุกคน อันนี้ผีตาโขน นี่ไทยแลนด์ งามเลยเนาะเขาจัดเนาะดอกไม้ เกี่ยวเบิดล่ะ นี่ทุกคนเดี๋ยวเฮาเดี๋ยวอ้อนจะพามาเบิงฝั่งนี้เนาะ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นโอ้เป็นผานี่เลยอ่ะเขาคุมไว้ โอ้มือเปิดงานแบบอลังการงานสร้างสุดๆเลยทุกคน นี่จะให้ดูฝั่งนี้ โอ้จนรับปิ่งเลย แต่ละคนจนรับเลยอะ ความงามของเพิ่น นะคะมีมีมีทุกจังหวัดก็เลยว่ามีประมาณสิบสองจังหวัดที่ว่าเอามาแสดง อ๋ออันนี้จากพิษณุโลกนะทุกคน ที่จังหวัดพิษณุโลก อืมมีทุกแต่ละจังหวัด อะไรอย่างวะ นี่อันนี้มีจังหวัดพิษณุโลก แล้วก็ อันนี้เป็นจังหวัดอย่างเดียวเนาะ มันคล้ายว่าเป็น จะมีเสือ โอ้แบบแต่ละคนมากันพากันมาถ่ายหูแบบเต็มเลยอะ ไปเข้าไปใส่ก่อนไปไปข้างในไปก่อนหรือว่าไปผิด ไปพี่ก่อนไปพี่ก่อน นี่ค่ะทุกคน ความงามนี่บ่ให้เว้า งามเนาะ เป็นรถบ่เลยเนี่ย เสียงแคนดอกคูณอ๋อนี่เด้ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น อ๋อนี่ไง จังหวัดลำปางอ๋อ
สามารถไปตีมวยได้วันนี้อยากไปตีมวย
อยากไปตีมวยโอ้แฟนนอนอยากไปตีมวยทุก คนไปที่ลาใดได้ล่ะ อันนี้จังหวัดขอนแก่นเนาะที่ว่าเห็นก็คือจังหวัดขอนแก่น นี่จังหวัดจังหวัดแต่ละจังหวัดก็จะมี เอกลักษณ์เนาะ อ่า เอกลักษณ์อ่าเอกลักษณ์เนาะ อันนี้จังหวัดเชียงรายอ๋ออันนี้จะเป็นจังหวัดเชียงราย อันนี้ดอกคูณนี่ต้องเป็นจังหวัด ดอกสีเหลืองนี่ต้องเป็นจังหวัด โอ้ยงามมาก นี่วันนี้งามเหมือนแค่ข่าวว่าเป็นละครลิเกบ่เลยยังสักอย่าง แต่บ่ฮู้ว่าเป็นจังหวัด ฮะ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์บ่
เออ
โอ้ เยอะนี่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 ตื่นเต้นน้ำจังหวัดนี่ โอ้แต่ละจังหวัดนี่คือแบบ
ภาคหรือเปล่า
เอาผู้ใดก็ไปขอนแก่นมีขอนแก่นมี โอ้นครอันนี้คือจังหวัดนครพนมนะ เห็นบ่
ตีมวย
อยากไปตีมวยแฟนนอนอยากไปตีมวยทุกคน
นักมวยมืออาชีพเขาตีกัน
เออไพ่ที่ไปให้คนบ่บ่เคยตีไปตีเนาะ
โบแน่ได้งานวัดแนวนี้อาจจะ
อันนี้เต็ม โอ้อันนี้นะที่ได้ว่ารางวัลรางรางวัลชมเชย กองประกวด สิบสิบยังสิบสิบหกหรือเลขยังนะ
หนองคาย
เทศกาลเย็นทั่วล่ามหาสงกรานต์ สามหมื่น โอ้ยแต่ละจังหวัดเนาะ งามอะไร เออ งามอะไร
แม่ไปถ่ายรูปกับเรา
อ๋อเขาก็มาถ่ายรูปคือกันเฮาเลย
ก็ยังว่าไปไปเขาไปถ่ายรูปน้ำได้
เอองามมา
จะเขาไปถ่ายน้ำเขาแล้วแม่
เอ้ยก็อยากไป อุ้ย ฟังเขาทำท่า เฮ้ยงามเลยอ่ะ โอ้ นครพนมได้นี่ จังหวัดนครพนม โอ้ยสวยเลยอ่ะ งามอย่างไรมือที่ยิ้มแบบบ้านเลยอ่ะ สวย เฮ้ยไปถ่ายรูปได้นี่นะ เขาต่อคิวไปถ่ายอะ
แม่เขาไปถ่ายเลยจะถ่ายให้
เอามา
เอกลักษณ์ได้
ชุดเอกลักษณ์แต่ชุดเมียตีล่ะ